ไม่ดังก็ไม่เป็นไร เล่นต่อได้เล่นต่อได้ ดูที่เกาะนะครับ
ดูที่เกาะนะครับดูที่เกาะนะครับ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโดงมีรีโมทไหมโดงรีโมท
ได้ครับได้ครับพัทลุงครับ 2.7 ครับ ฝั่งนี้ PK Ranger ครับเก็บได้กี่คนครับ เหลือครบไหมครับ ฝั่งนี้เหลือครบ